สวัสดีครับ ผมแจ็คมิตซูพระนครสายไหม วันนี้จะมารีวิวในส่วนของรถ Pajero Sport จี ที นะครับ ในส่วนนี้ ก่อนที่จะมารับชมการรีวิวนะครับ รบกวนนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ กดถูกใจกด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลแจ็คด้วยนะครับ โอเค นั้นก่อนก่อนอื่นเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า รถตอนนี้นะครับ ในท้องถนนที่เราเห็นนะประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ เห็นกันเต็มถนน เพียงแต่ว่าจะสีไหนแค่นั้นเอง วันนี้จะมานำเสนอในส่วนของ Pajero Sport จี ที Plus สีเทาเมทัลลิก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเป็นสีขาวนะฮะ เพิ่มแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ่า โอเค เรามาในส่วนแรกเลยนะครับ อ่า ด้านหน้าเลยเนาะที่เห็นกันตรงนี้เลยเนาะ โลโก้ อันนี้คือเราติดเพิ่มเติมให้ลูกค้ามานะฮะ เพื่ออะไรเอ่ย หนึ่ง รถหรูขนาดนี้ รถดีขนาดนี้ ก็ต้องเห็นโลโก้กันนิดนึง เห็นมาเด่นตะไกลเลยฮะ Pajero Sport ถัดมา ด้านข้าง ไฟ สามชุด ไฟรี ไฟส่อง แล้วก็ ไฟ แอล อี ดี ข้างล่าง คันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าพอดีเนี่ย ต้องบอกว่าเราอะใช้ชุดของ สเกิร์ตยี่ห้อ Rider M ซึ่งต้องบอกกันว่ายี่ห้อนี้ ลูกค้าทางศูนย์เนี่ยใช้กันเยอะมาก เป็นที่นิยมที่สุดณตอนนี้นะฮะ ดูครับผมจากซ้ายไปขวาความสวยงาม สังเกตนะครับ ตัวสีสเกิร์ตจะกลมกลืนกับสีรถ อ่าถูกไหมฮะ จะเห็นในส่วนนี้เนาะ สวยงาม ถัดมาด้านข้าง ด้านข้างในส่วนนี้ มองมาแต่ไกลฮะ ต้องบอกเลยว่าในส่วนนี้ซุ้มล้อนี่คือเราติดเพิ่มให้กับทางลูกค้านะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ ทำให้รถดูใหญ่ ดูทรงพลัง ด้านข้าง ถัดมาขึ้นมาด้านบนนิดนึง นิดนึงฮะ กันศาสตร์ต้องบอกเลยครับตรงนี้ กันศาสตร์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับ ของเราเนี่ยมันเป็นในส่วนของกันศาสตร์หรือเขาเรียกว่าชุดแต่งของปาเจโร่หรือของแท้นั่นเอง คือมันดียังไง หนึ่ง ถ้าส่วนใหญ่นะฮะ ถ้าไม่ใช่ของตัวมันเองนะ ใช้ไปสักระยะหนึ่งจะสังเกตนะครับ การโยก หรือการติดชิ้นงาน จะมีปัญหา ตัวนี้ไม่มีครับ ตัวนี้สังเกตได้ ชิ้นงานแน่น ตั้งแต่ในส่วนของตัวนี้ฮะ เห็นในส่วนของมุมโค้งไหมครับ ไล่ไปเลยนะครับ ตัวงานชิ้นงานมุมโค้ง ลงมาถัดลงมา เบ้าจับมือปาเจโร่สีดำ สวยงาม อ่าเห็นอะไรไหมฮะ หนึ่งไม่มีรอย รอยขนแมว รอยเล็บรอยขูดตรงนี้เห็นไหมครับ การไม่พอนะฮะให้ความสวยงามกับตัวรถด้วย ถ้ามองในส่วนของเฉดนะครับตรงนี้เรียกเรียกว่าตัดสามสีเลยนะฮะเทาดำเงิน ลงมากาบข้าง ถัดมาจากซุ้มล้อ ยาวเรียงมา เห็นไหมฮะรถจะดู ใหญ่ ดูสวย ดูจัดเต็มนะฮะในส่วนนี้ ดูสวยงาม ถัดมา ด้านหลัง สเกิร์ต อ่าตามมาครับตามมาตัวนี้ สเกิร์ตด้านหลังนะฮะในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของ Sport Rider M เหมือนเดิมตัวนี้ งานทั้งเซ็ตนะครับต้องบอกเลยว่า Rider ทั้งตัวทั้งตัวถังรอบคันทั้งหมดเลยครับเป็นของ Rider ทั้งหมด ให้ความสวยงามกลมกลืนเห็นไหมฮะสเกิร์ต สีด้านหน้ายันสีด้านหลังกลืนกับตัวรถสวยงามเป็นงานชิ้นเดียวฮะสังเกตนะฮะจะเหมือนงานชิ้นเดียว ด้านข้าง เหมือนกันครับในส่วนของตัวกันศาสตร์เบ้าจับ ซุ้มล้อแล้วก็กาบ เราติดให้ ของ M Rider ในส่วนของฟิล์มนะครับอ่าเห็นด้านนี้ก่อนด้านนี้เลยฮะด้านนี้ ฟิล์มเราใช้ฟิล์ม เซรามิกเกรด A อย่างดีนะฮะต้องบอกเลยนะ ต้องมองในส่วนนี้จะเห็นนะครับว่ามันมืดเนาะ แต่วิสัยทัศน์ถ้าด้านในตามมาครับ มืดนอกสว่างในเห็นไหมเห็นลุงเลยเห็นลุงเลยเห็นเห็นลุงเห็นลุงอ่า <laughs> เห็นลุงชัดแจ่ม <laughs> อ่าส่วนส่วนของตัวคอนโซลด้านในนะฮะในส่วนนี้ก็เรามาในส่วนของเขาเรียกว่า full option นะครับในส่วนของตามสไตล์ของ Pajero เรียบหรูสวย ไฮโซ ในส่วนออปชั่นต่างๆนะครับในส่วนของระบบต่างๆนะฮะถ้าลูกค้านะครับผม สงสัยหรือสนใจสอบถามกับแจ็คมาได้นะครับ โทรมาถามได้หรือจะ inbox มาก็ได้นะครับในส่วนนี้ โอเคในส่วนนี้ เราปิดประตูมา โอเคครับเป็นไงบ้างครับในส่วนที่นำเสนอเนาะนำเสนอก็คือเป็นในส่วนของ ชุดแต่งคร่าวๆในส่วนของรายละเอียดนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะสนใจนะครับในเรื่องของชุดแต่งซึ่งบอกว่าชุดแต่งเนี่ย มีหลายแบบนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่ลูกค้า request มา ลูกค้าอยากได้แบบไหนสไตล์ไหนซึ่งเป็นสไตล์ของลูกค้าเองเนี่ย สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับหรือ inbox เข้ามาได้ ในส่วนนี้นะครับ รบกวนก่อนที่จะจบคลิปนี้ ช่วยกดนะครับผมกดนิดนึงกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจกดทุกๆอย่างที่อยู่หน้าจอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เซลแจ็คด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมา ดูว่าแจ็คเนี่ย จะรีวิวรถอะไร แต่งแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันสำหรับ อี พี นี้นะครับแจ็คขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ